สวัสดีกันด้วยนะครับก็คือช่องของ oppafuyu กันแล้วนะครับวันนี้นะเราก็จะไม่มากับสเก็ตบอร์ดตัวเดิมแต่เราจะมากับ จักรยานครับวันนี้นะครับเราก็จะมาเริ่มทำคลิปอยากเป็นเด็กแว้น อี พี หนึ่งครับ ไปกลับไปเอาจักรยาน
จักรยานตากล้องครับ
แล้วเราตัดภาพกันไปตอนที่ ตากล้องอยู่ตรงนู้นเลยนะ
เฮ้ยไอเบสไอเบสไอเบส
นี่แหละครับก็คือ อี พี ที่เราจะต้องเป็นเด็กแว้นกันนะครับ อี พี หนึ่งนี้เสียงดังไปหน่อย
Fucking
โอเคนะครับก็เข้ากลับมาช่องเอออยากเป็นเด็กแว้นกันนะครับ คือการที่จะเป็นเด็กแว้นได้นะครับเราต้องจากปั่นจักรยานนะครับว่า ผมจะมาบอกวิธีการ
ไป เดี๋ยววิ่งตามไป เดี๋ยววิ่งตามไป
เดี๋ยวตะกล้องวิ่งกันไปก่อนเลยเมื่อกี้ทุกคนอาจจะเห็นที่ตอนที่ผมปล่อยมือใช่ปะ ทุกคนก็น่าจะเห็นนะกลับไปที่กลวยต้อง
เห็นครับ
ต้องกลับไปไกลๆเลย
อี พี นี้เด็กซนกันมาก ไอ้บิ๊ก อย่าชนนะ เมื่อคืนก็เกือบรับไม่ทัน
จักรยานให้นักแข่งครับ เออตอนนั้นอ่ะ
นักแข่งชน ประเทศเปล่า
เฮ็ด
เดี๋ยวแล้วผมเคลียร์ก็เออไปเคลียร์กับเด็กกระโปรงโง่ๆบ้าๆกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ๋ออันนี้ก็จักรยานตากล้องนะครับอย่างกับเออมอเตอร์ไซค์เหรอ มารีวิวไหม ขอดาบคุณไปก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อันนี้ดาบคู่ใจตากล้อง <laughs> พอ
จะทำเอง thank you
จักรยานของมันนะครับก็จะเหมือนกับเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ มีที่จับมีเบรกนะ ลองหมุนดิ อะไรวะหมุนดิหมุนดิ
ให้ให้ ให้
ได้เลย
ที่ต้นคนที่
ระวังนะระวังนะ
เฮ้ยเห็นปะ
ไอ้เบส
ให้ให้อันที่
ถ่ายมาถ่ายมาต้อง
ไม่ให้ไม่ให้
วาง
ต้องผมอย่าต้องไปถ่ายคนอื่นอย่าอย่าไปถ่ายของ
เฮ้ย
ก็นะครับเดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูนะครับ เห็นปะยิ่งกว่าเด็กแว้นอีกเออ ก็จักรยานของผมนะครับวิธีการปั่นจักรยานสอง
ไอ้เบส ตะกล้องเหนื่อย
ทีนี้ก็จะมาแบบ
เดี๋ยวฟันคอดเลย
เรามาเข้าเรื่องกันเลยครับ เวลาการปั่นจักรยานนะครับ
ข้างหลังข้างหลัง
การเป็นเด็กแว้น
มีคนล้ม มีคนล้ม
ผมก็ไม่ได้เป็นเด็กแว้นหรอก ก็จักรยานนะครับของผมนะวิธีการเล่นนะครับทุกคนก็อาจจะเล่นเป็นอยู่แล้วแหละ
แต่คน เฮ้ยข้างหลัง
จับ นะครับเจ็ดก็คือขับปกติสี่ก็คือปานกลางหนึ่งก็คือสำหรับการขึ้นเขา เวลาเราขึ้นเขาเราก็ต้องปรับเกียร์ให้มันลงลงหน่อย
Thousand years.
โซ่ในปั่นจักรยานนะครับการ
เหมือนคุณเคยโซ่หลุดด้วย
เออการเป็นเด็กแว้นนะครับ เวลาเราหมุนเท้าเวลาเราปัดไปด้านหน้า เวลาเราถีบไปด้านหน้าไม่ได้เพราะทุกครั้งเราจะต้องถีบปัดไปด้านหลัง
จักรยานคู่ใจ
เอ้ยไม่ใช่ดิปัดไปด้านหน้าเอาเท้าปัดปัดปัดแล้วโซ่เนี่ยเราจะหมุนแล้วโซ่เนี่ยมีเหล็กนะครับ แล้วก็มี ออยอิงอะไรเนี่ยที่มันเป็นสีดำเวลาไปจับนะคะ เวลาล้างนะเวลาล้างมือล้างเราจะล้างโอ้ลิ้นพันเรา
ยากมาก
เราจะล้างมือยากนะคะ เพราะว่ามันดำ แล้วก็เออ
ผมเคยโดนแล้ว ดังออกโคตรยาก
ตรงนี้นะคะเวลาเราทำถีบไปด้านหน้าอย่างนี้
เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ
แล้วล้อมันจะไปเดี๋ยวผมถีบให้ดูด้านหลัง
ดูดิ
เห็นไหม
ดูดำเลย
เออ ก็นะคะเห็นตรงนี้แล้วใช่ไหมโอ๊ย เห็นตรงนี้แล้วใช่ไหมคะมันจะเป็น
ร้อนเหรอ
แหลมๆ
เจ็บเหรอ
โดนนี่ก็โคตรเจ็บเลย
โอ้ยผมเจ็บกว่าอีก
นี่ครับทุกคน
ของผมมันโดนเสี้ยน
มันจะเป็นแหลมๆแล้วก็เออขึ้นสนิมแล้วนะคะ ถ้าสมมุติว่าเออ
เบสหายไปไหน
โซ่เนี่ยมัน ขึ้นสนิมนะครับก็เออให้ไปเปลี่ยนโซ่ได้นะครับผมมาเปลี่ยนมาสองรอบแล้ว
โอ๊ยเอ้ยคุณ ไม่ใช่ว่ามือคุณจะเลอะเหรอ เอาไปเลย
ไม่เลยไม่เลย
น้ำพลังพิเศษเนี่ย
ก็นะครับเรารู้เครื่องโครงของจักรยานแล้ว นะครับการเป็นเด็กแว้นหรือว่าการเป็นอะไรต่างๆไม่เกี่ยวกับจักรยานหรอกครับ เกี่ยวก็แค่เออผมก็ไม่ได้เป็นเด็กแว้นผมก็ไม่รู้หรอกตั้งชื่อให้มันฮาๆก่อน <laughs> เด็กแว้นมันก็เท่ๆไงมันก็เออตั้งๆแหละ เดี๋ยวผมจะไปกลับนะครับอยากรู้ว่าเออจะจบกันเมื่อไหร่นะครับมาแต่กล้องไปวีเริ่ม เดี๋ยว ตะกล้องดิ ตะกู ตะกู ก็นะครับ คลิปนี้เราก็ต้อง ไม่มีอะไรมา
อืม
มาสู้แบบลูกผู้ชายอะ พร้อมไหม
อืม
ยิงจบ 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 ยิงจบแม่ ยิงจบแม่ ยิงจบ ต้องมา
ยิงซุป
ยิงชุบ
ยิงซุป
ชุบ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 
พอ เออ
คลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อน กดติดตามกันด้วยนะครับลากันครับสวัสดีครับ